แล้วถ้าพูดถึงการทะเลาะกันอีกล่ะมันจะเป็นยังไงในเรื่องการทะเลาะกันแน่นอนว่าโอ้โหถ้าเราคบกับคนที่อาวุโสกว่าเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์จริงๆเราก็ยกตัวอย่างคนอาวุโสได้นี่หว่าคนที่เขาโตกว่าเราหลายปีอย่างเงี้ยการทะเลาะกันโอเคมันจะมีเรื่องการใช้คำพูดมาเกี่ยวข้องเว้ยก็คือแบบเหมือนกับว่าเธออ่ะกำลังที่จะโมโหมากเลยโมโหคนที่เราแบบรักอะแหละแฟนโมโหแฟนถ้าเราแบบพิมพ์ไปว่ากูไม่ไหวแล้วนะแบบอย่างงู้นอย่างงี้แบบทำไมอ่ะทำไมเธอถึงทำอย่างงี้ทำไมทำอย่างงู้นอะไรเงี้ย แล้วพอเวลามันทะเลาะเราคบกับคนที่ โตกว่ามันก็จะมีข้อเสียหนึ่งก็คือการที่เราไปพูดอะไรที่มันโมโหเงี้ยแน่นอนว่าอารมณ์มันคุมไม่ได้หรอกเราอาจจะพิมพ์อะไรที่มันหยาบคายไปอะไรเงี้ยแน่นอนว่า คนที่เขาดูแย่จะเป็นเราเว้ยเพราะว่าเราไปพิมพ์กับผู้ใหญ่ใน บทบาทของ ประเทศไทยเนาะเราไม่รู้บทบาทของประเทศอื่นบทบาทของประเทศไทยเนี่ยคือเราต้องเคารพคนที่โตกว่าอันนั้นเป็นเรื่องจริงเลยซึ่งเราเป็นคนที่เคารพคนที่โตกว่ามากคือจริงๆอะแทบไม่ก้าวล่วงเลยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่เขาสอนหรือเพื่อนเราอะแทบไม่ค่อยพูดคำหยาบกับเพื่อนเลยนะส่วนมากก็จะมีแค่มึงกูจะไม่มีแบบไอ้แบบอุทานอะไรเงี้ยไม่มีจริงๆเพราะว่าเราคิดว่า คือเขาพูดกับเราดีกว่าเราไม่ต้องพูดกับเขาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่พูดดีกว่าอะไรเงี้ยมัน เพราะว่าเราเวลาเราพูดคำหยาบเงี้ยบางทีโทนเสียงเรามันดูแบบจริงจังอะมันจะแบบ อะไรเงี้ยใช่ปะแต่ว่าเราก็ไม่พูดอะไรเงี้ย คือเนี่ยแหละเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแล้วเราคิดว่า การที่เราจะคบกับคนที่เขาโตกว่าเราเนี่ยที่เขามีวุฒิภาวะกับเราแน่นอนบทบาททางความคิดเนี่ยเขาไม่เหมือนกับเราแน่นอน พอมันไม่เหมือนมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นทะเลาะกันปุ๊บเราโมโหเขามากคือถ้าเราด่าปุ๊บ สมมติด่านะด่าหรือพิมพ์อะไรที่มันดูกระแทงใจดำอ่ะเราจะกลายเป็นคนดูแย่เว้ยแต่ในบริบทความรักเนี่ย เคยได้ยินมานะอันนี้เคยได้ยินมาว่าการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งถ้าเป็นคนอาวุโสรักกว่าคนที่อายุ เด็กกว่า เขาก็ไม่ ให้ถือยศถือศักดิ์อะไรมากเนาะแบบว่าฉันแก่นะเธอเด็กนะ อันนี้เราก็เคยเห็นบางคนที่เขาคบกับคนที่โตกว่ามันก็จะมีแบบมึงเป็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็เคยเจอแต่ว่าก็ถ้าเรามีแฟนนะส่วนมากเนี่ยคำหยาบเนี่ย คือถ้าเราไม่โมโหจริงๆหรือมันไม่สุดจริงๆอ่ะยิ่งคนที่โตกว่านี้เราแบบอย่างนี้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ บริบทหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือถ้าเราเรียนเหนื่อยๆกลับมาอย่างเงี้ยสมมติเราคบกับคนที่โตกว่าแล้วเขามาบอกว่าเนี่ยเขาหาเรื่องทะเลาะกับเราอย่างเงี้ยคือบางทีอะสมมติว่าถ้าเขาไปดูคลิปอะไรที่เราทำเล่นๆใช่ไหมแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่โอเคเขาสามารถทักมาถามได้ถูกปะแต่ว่า ถ้าเขามาถามแล้วเขามาตั้งแง่กับเราว่าโอ้โหแล้วทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างงี้เงี้ยคือเราก็ตอบไปตามความจริงอ่ะคือแน่นอนว่าความรักคือการเชื่อใจซึ่งแน่นอนว่าการนอกใจกันเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครว่าโอเคมึงพูดถึงเขาอย่างนี้แสดงมึงชอบเขามึงยังชอบเขาอยู่มึงจะต้องกลับไปคบกับเขาแล้วกูไม่รักเลยแล้วกูเป็นคนรักของเธอในปัจจุบันนะ แล้วถามหน่อยว่าคนที่รักในปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เกิดความอบอุ่นหรือเปล่าหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยไปแอบชอบคนคนหนึ่ง ในโรงเรียนหรือในมหาลัยก่อนหน้านี้แล้วแบบว่าพอเรามีแฟนเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาแล้วอะใช่ไหมแต่เราก็รู้สึกว่าเขาก็หน้าตาดีนะเขาก็แบบน่าคบดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาแต่ก็เป็นการชื่นชมแบบเป็นพามมันอาจจะมีการเขินในตอนที่เรามีแฟนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะละเอียดอ่อนมากคือเรามีแฟนคือการมีแฟนโอเคมันก็จะมีบางคนที่คิดว่ามีแฟนอะเธอต้องห้ามไปหวั่นไหวกับใครเลยอันนี้ถูกใช่ไหมถูกแต่ถามว่าในความเป็นจริงอะเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกบางเรื่องอะนะบางคนอะเขาอาจจะหวั่นไหวกับหน้าตาหรือคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้แต่ถามว่าเรามีแฟนปุ๊บแล้วเราจะไม่หวั่นไหวกับใครเลยอะเป็นไปไม่ได้ถูกปะอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นตรงกันบางใครที่ไม่เห็นตรงกันก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าสำหรับเรานะเราคิดว่าเราก็เป็นคนอะมันก็มีรักโลภโกรธหลงอะไม่ว่าจะรู้สึกว่า เนี่ยฉันรู้สึกชอบดาราคนนั้นมีแฟนชอบดาราคนนั้นหรือไปรู้สึกแบบว่าคนที่เราเคยชอบเขาหน้าตาดีนะอะไรเงี้ยไม่ว่าปัจจุบันเราจะมีแฟนแล้วเงี้ยมันก็เป็นการชื่นชมอย่างหนึ่งอะไรที่มันไม่ได้พูดถึงแบบว่าการแสดงในเรื่องของแบบว่า เราจะทำแบบนั้นกับเขาคือเราจะจีบเขาอะไรมันไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะในเรื่องนี้ซึ่งบริบทของการพูดกับเพื่อนในวิดีโอถ้าพูดถึงคนที่เราชอบอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ นะมันเป็นเรื่องที่สนุกปากนะแต่ว่าคนที่เขาเป็นแฟนเนี่ยเขาอ่านมาดูเขาอาจจะไม่โอเคแต่ถามว่าเนี่ยเรื่องนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวแหละใช่ไหมคือเหมือนเราไปส่องปุ๊บ แล้วเราคิดว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นปั๊บ แล้วมาโอ้โทษทีแล้วมาแบบว่ามาเหมือนเรามาทะเลาะอะมาสร้างเรื่องทะเลาะกัน คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคือเราก็ไม่รู้ว่าที่เราเล่าไปเนี่ยทุกคนจะเข้าใจไหมแต่เราก็คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้แล้วมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเพราะงั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่า บทสรุปเนี่ยมันควรยังไงหรือมันควรที่จะแบบว่าจบยังไงหรือเราผิดหรือเขาผิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยคือเราก็กลับมาคิดดูอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องคุณสมบัตินะเหรอเรื่องคุณสมบัติก็คือ ในว่าด้วยเรื่องการคบแฟนเนาะถ้าเขามาจีบเราอุ๊ยจริงๆมันไปได้เรื่อยๆเธอ แต่เราเล่าสนุกไหมเราสนุกนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้านะเราจะพูดถึง บริบทความรักต่อนะฮะ